นี่เลยการสาธิตทำนะครับคั่วกลิ้งปลาสลิด
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องราวไปแล้วคร่าวๆนะถูกต้องเดี๋ยวตอนนี้เราเนี่ยมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยนะเรียกว่าทันยุคทันสมั่ยมาก
อืม อืมคร่าวๆคร่าวๆใช เรียกว่าอ่าทุกแพลตฟอร์มอ่าทุกแพลตฟอร์ม
อันดับแรกขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับของสำนักงานวัฒนธรรมเนาะท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่กันที่บูธนะครับของตรงนี้เลยการสาธิตของสำนักงานวัฒนธรรมนะครับซึ่งวันนี้เรามีการสาธิตครับคั่วกลิ้งปลาสลิด
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนก่อนจะสาธิต
อ่ะก่อนจะสาธิต
ได้ฟังแล้วได้กลิ่นแล้วอยากทานแล้ววันนี้บอกโปรไปก่อน
อ่ะ อ่ะ อ่า
อ่า
ปกตินะคะก็จะเป็นกระปุกละ ห้าสิบ บาท สามกระปุกก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
บาท แต่ว่าถ้าหากท่านไหนนะคะ ได้ยินเสียงพิธีกรสาวสวยและพิธีกรสุดหล่อแล้วเนี่ย
ครับผม
เรานะคะมีโปรโมชั่นให้ทุกท่านนะคะ เพียงสามกระปุก
ครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาท
บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โหสุดนี่แล้วถ้ามาซื้อนะครับในช่วงเวลาที่เราไลฟ์สดที่เราสาธิตกันอยู่นี่ครับผมมีของสัมมนาคุณเป็นถุงผ้านะครับเอาไว้ชิมช็อปใช้แล้วก็นำใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะครับสวยๆนะครับสำหรับเราได้เลย
อ่ะใช่ค่ะ อ่า อ่า เรียกว่าได้หลายต่อนั่นเอง
ครับผม อ่า
โอเคค่ะ
อ่ะนี่มาดูก่อนดีกว่าว่านี่ รสหน้าตาเป็นยังไง
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะของผลิตภัณฑ์ทั้งสามอัน แต่ว่า
ครับผม
วันนี้นะคะ เราจะสาธิตการทำคั่วกลิ้งซึ่งก็คืออันนี้นี่เอง
อ่าตัวนี้เลยครับ
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นพริกเผานะคะ
โอ้
แล้วก็จะเป็นสลิดแห้งอ่า
หลายท่านอาจจะนึกไม่ออกรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอนะครับให้พิธีกรหญิง
มีผักมีผักด้วย อ่าหนูหนูชิมใช่ไหม
เป็นตัวแทนแล้วกัน
อ่าหนูเป็นตัวแทนได้
ชิมแล้วอธิบายมาหน่อยรสชาติเป็นยังไง
อ่าโอเค กลิ่นหอมมากหอมมากๆเลยค่ะ
อันดับกลิ่นหอมก่อน นี่คุณแม่ผมอยู่แปดริ้วบอกได้กลิ่นนะ หอมไปถึงแปดริ้วนะ เป็นไงดักอ่ะขอพิธีกรเคี้ยวก่อนนะลิ้มรสรสชาตินะครับโอ้โหมันแบบเรียกว่าเครื่องแน่นๆแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าโอ้โหสมุนไพรกลิ่น herb ชัดเจนมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไง
โอเค อ่ะ โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหมนี่ไงแพ็กเกจที่สวยงาม
อ่ะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากซื้อกลับอ่า
เป็นยังไง ครับผม
รสชาติ
รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยแบบ อร่อย เออ
อร่อย
มันอร่อยธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวอร่อยธรรมดาก็จะดูแบบก็อร่อยแหละ อันนี้มันคืออร่อย
อ่า
อย่างนี้เลย อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆนะคะ เออ ถ้าสมมติว่าใครท่านไหนอยากชิมเนี่ย รสชาติมันก็จะไม่ได้แบบว่าเผ็ดโดด เปรี้ยวโดดหวานโดด
ครับผม
เค็มโดดนะคะ มันจะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมหอมสมุนไพ
นี่น่าทานกับข้าวสวยร้อนๆอ่าถ้า
ร อ่า
อ่าของแม่ก็จะมีน้ำพริกสามอย่างนะลูก
ทานกับ อ่าครับผมมีน้ำพริกสามอย่างด้วยกันนะครับเป็นปลาสลิดพริกเผานะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะรสชาติหวานๆหน่อย
อันนี้ราคา
เป็นพริกเผาอ่า
ราคากล่องละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทเหมือนกันทุกอย่างห้า
ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบ
สิบบาท
กล่องห้าสิบแต่ถ้าซื้อสามกล่องเหลือให้ร้อยสี่สิบ
บาท
ใช
นี่ไง แล้วสามกล่อง่ก็มีแพ็กเกจอย่างนี้นะ
มีแพ็ก
อ่า
คะ
เกจ
ถ้าสามกล่องเราก็จะมีแพ็กเกจให้น่ารัก
อ่าสวยงามนะคะ
สวยงาม
นี่สวยงาม
ใช
กล่องเท่าไห่ร่คะแม่ ร้อยสิบถ้ามา
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ไลน์มาทางไลฟ์
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยได้ยินเสียงเราอะไรเงี้ยมา F มา F F ของ
ใน ในไลน์ได้โปรนี้ไหมถ้า
ในไลฟ์ได้โปรนี้เนาะ
F ในไลน์ได้โปรนี้ไหม
F ในไลฟ์ในร้อยสี่สิบเนาะ
อ่า
หมดแล้วหมดเลยโปรนี้ให้เท่านี้
หมดแล้วหมดเลยใช่ ใช่แล้ว
ออฟไลน์คนที่เดินอยู่ในตลาดน้ำบางพลีของเรามาซื้อได้โปรนี้
ใช่ค่ะ
คนที่ดูผ่านโซเชียลนะครับเฟซบุ๊ก
อ่ะ
ของเราก็ได้โปรนี้ทักมาเลยในช่วงเวลานี้
ใช่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าของเกิดหมดแล้วแล้วอยาก
อ่า
ครับผม
อยากทานติดต่อได้ที่ไหน
ทาน เราก็จะส่งทางไปรษณีย์ให้ได้ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็
อ่า
ติดต่อ
จะได้ลิ้มรสความอร่อยเต็มที่
เพจของดีสมุทรปราการได้เลยลูก
อ่าเป็นของดีสมุทรปราการ
ครับผม ซื้อไปทานแล้วถูกใจอยากซื้อเพิ่มอยากซื้อไปฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถติดต่อนะครับซื้อผ่านทางช่องทางสื่อออนไลน์ได้นะครับในเพจ Facebook ของเอ่อ
ใช่
ของดี
ของดี
ของดีสมุทรปราการ
สมุทรปราการ แล้วก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้
สมุทรปราการ โดย
อ่
ด้วย
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ
าแล้วก็ทักไปทางเพจของทางสำนักงานได้เลยนะคะ
นอกจากมีพวกกิ้งปลาสลิดวันนี้แม่นำเสนอ
อ่าเรายังมี
แม่พูดเลย
ค่ะแม่
วันนี้นะคะนอกจากพวกกิ้งปลาสลิดที่เราได้ลิ้มรสไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
มีวันนี้แม่นำเสนออะไรคะแม่วันนี้
อ่า
พูดเลยค่ะ วันนี้มีปลาอินทรีหล่นนี่นะคะ
อ่า
อร่อยอร่อยฟัง
นี
ซีโลน่
เสียงนะคะ อร่อยอร่อยจริงๆนะคะไม่อร่อยไม่กล้ามาขายนะคะ
เอา
อ่าเป็นไงต้องได้ฟังเสียง
อ่าตอนนี้
อร่อยจริง
ชัดเจน
อร่อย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 ทำไม
ค่ะ
อ่า
ได้
ขายยังไงคะแม่
อร่อย
กล่องละหนึ่งร้อยค่ะมีผักพร้อมนะคะพร้อมทานเลย
เป็นเซตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า เซตละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อเซตละหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ามีเฉพาะวันนี้
วันนี้วันเดียวค่ะ
วันนี้วันเดียว
มีวันนี้วันเดียวช้าอดหมดนะคะทุก
ได้
อ่
คน
แล้วก็
าต่อไป
เรายังมีอีกนะคะขนมชั้นนะ
อ่
นี่ไง
คะ
าแล้วก็จะมีขนมชั้น
เมนูต่อไป นี่
ปกติเราจะขายแพ็คละสามสิบวันนี้ขายแพ็คละยี่สิบห้าบาทนะคะ
อ่า
โอ้งานนี้งานเดียวเท่านั้นแม่ใจถึงอ่ะโอ้
ใช่แล้ว อืมดูสีสันหน้าตาน่ากิน
หอมนะคะหอมนุ่มและไม่หวานนะคะ
อ่า
ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
หวานน้อย
หวานน้อยหวานน้อย
อ่าหวานน้อยสำหรับคนรักสุขภาพ
สำหรับเป็นเป็นเทรนด์สุขภาพ
โอเคนะคะ
อ่า โอเค
อ่าท่านใดสนใจนะคะ
ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะได้ยินเสียงพิธีกรแล้วอยากรู้ว่าอาหารทุกอย่างที่พิธีกรได้พูดไปเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะอยากลองซื้ออยากลองชิมเนี่ยก็สามารถนะคะมาพบกันได้ที่ลานวัฒนธรรมท่านลงสะพานมาเนี่ยก็จะเป็นบูธแรกตั้งเด่นเป็นสง่าเห็นพิธีกรในระยะหนึ่งกิโลเมตรกันเลยทีเดียว
ครับผมครับ
เชิญชิมได้แวะ
อ่า แล้วถ้าสมมติว่าท่านไหนนะคะยังไม่มั่นใจในรสชาติอาจจะก็พิธีกรบอกว่าอร่อยทุกคนก็ต้องบอกทุกคนก็อาจจะไม่เชื่ออ่าทางเรานะคะก็จะมีอาหารนะคะเป็นให้ทดลองชิมด้วย
ครับผมเดี๋ยว ตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะปล่อยให้คุณแม่สาธิตเนอะและก่อนที่เราจะปิดทิ้งเวทีตรงนี้ให้กับคุณแม่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
อ่ะค่ะ อ่าเอามีเกม
กับที่ที่เยี่ยมชมงานของเราอยู่นะครับเรามีคำถามมาถามคุณแม่เล่นเกมมาตอบคำถามเอาของรางวัลก่อนนะ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วย
วันนี้วันนี้
เอาไม่ไม่มาไม่ลงเลย
ใครที่อยู่ในงานของเรานะครับวิ่งมาตรงนี้เลยนะที่ลานวัฒนธรรมนะครับ
อ่าลานวัฒนธรรมนะคะ
ผมมีคำถามมาตอบคำถามผมให้ห้าท่านเลย
อ่าเราเรามีอะไรให้คะพี่ต้น
เรามีนี่เลยครับเป็นกระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้านะเอาไปชิมช็อปใช้นะครับในตลาดน้ำบางพลีของเรานะครับห้าท่านนะครับมีคำถามคำถามเดียวเลย
อ่าคำถามเดียว
ห้ามก๊อปคำตอบกันนะ
อ่าตอบคำตอบด้วยโอเค
เออแม่เขาจะได้ทำแม่เขาจะได้ทำคั่วกลิ้งปลาสลิดต่อ
สนใจมาเล่นเกมตอบคำถามกันไหมคะ
คำถาม คำถามของเราเลยบอกคำถามเลยจะได้คิด
อ่ะบอกคำถามเลยจะได้จะได้เตรียมคำตอบอืม
อ่าคำถามของเราคือเราจะสาธิตเมนูอะไร
อ่ะโหง่ายมาก
เออคุณแม่จะทำคั่วกลิ้งปลาสลิดให้ดูแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอโอเคได้แต่เราจะสาธิตเมนูอะไรนะคะ
เออคำถามคือ คั่วกลิ้งปลาสลิด
อ๋อคำถามคือ
วันนี้เราจะสาธิตเมนูอะไร
อ่าโอเคโอเคได้เลยคำถามนะคะสำหรับย้ำสำหรับคำถามอีกรอบนะคะว่าวันนี้เราจะสาธิตเมนูอะไรนะคะ อ่า
โอ้ท่านแรกเลย
มาเอาโอเคเอาเราได้เราได้ท่านแรกแล้วเราได้ท่านแรกแล้ว
ท่านแรกแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะคำถามสำหรับการลุ้นรับรางวัลในวันนี้นะคะคุณแม่ท่านนี้เนี่ยค่ะเราจะสาธิตเมนูอะไรคะ คั่วกลิ้งปลาสลิด อ่า คั่วกลิ้งปลาสลิดอ่าโอเคค่ะเชิญเชิญรับของรางวัลได้เลยค่ะถูกต้อง โอเคค่ะ มีมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะเราเหลืออีกสี่รางวัลเลยนะคะ เออพี่ต้นอยากแจกนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีอ่าการสาธิตคั่วกลิ้งปลาสลิดนะคะอ่าให้ทุกให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน
นี่นี่รอแป๊บหนึ่งคุณพี่เขาจะตอบแต่ว่า
อ่าจะจะตอบแต่ขอซื้อก่อนขอซื้อก่อน
ขอซื้อก่อน
โอเคค่ะถ้าสมมติว่าใครนะคะได้ยินเสียงแล้วเนี่ยเราอยากลองมาชิมเนี่ยเราก็มีหลากหลายเมนูนะคะให้ท่านได้ลองชิมกันไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้งปลาสลิดไม่ว่าจะเป็นพริกแกงปลาสลิดสลิดแห้งหรือว่า มีขนมชั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแวะมาชมชิมกันได้นะคะที่ลานวัฒนธรรมตรงนี้เลยเป็นบูธแรก
นะครับ
ที่เด่นเป็นสง่าเลยนะคะ มีมีท่านไหนอยากร่วม เล่นเกมรับของรางวัลอีกไหมคะพิธีกรอยากแจกมากเลยค่ะ
อ่า คำถามของเราคืออะไรนะคำถามของเราคืออะไร
อ่ามาแล้วมาแล้ว คำถามคือคำถามคือ วันนี้นะคะคุณแม่ท่านนี้นะคะจะสาธิตการทำเมนูอะไร
อ่าเมนู
อ่า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คั่วกลิ้งปลาสลิดอ่ะถูกต้อง โอเค
โอ้โห มากับมากับลูกชายเนาะสุดน่ารักเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับให้นักวิชาการวัฒนธรรมนะครับมอบนะครับมอบมอบ
วิ อ่า
มอบมอบให้น้องเด็กน้อยก่อนเป็นผ้าขนหนูอันนี้มอบให้น้องเด็ก
โอเค
หันหากล้องก่อนครับ อ่ะ ขอ
ยิ้ม
อ่ะอันนี้ของคุณแม่เป็นกระเป๋าผ้า
โอเค
ครับผม
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกไปสองรางวัลละเราเหลืออีกสามใช่ไหมคะพี่ต้น
เดินมาตอบผมได้ตลอดเลยนะ
ใช่คือ
อ่ะ
เราตอบตอบได้ตลอดเลยค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้พิธีกรอยากแจกอยากแจกของอยากแจกกระเป๋าไม่มีหมดเวลาเลยค่ะ
ครับ ไม่มี มาตอบเถอะเราอยากแจกเราอยากขาย
สามารถเดินมาสะกิดพิธีกรแล้วก็ถามว่าพี่คะคำถามคืออะไรนะคะอยากอยากอยากรับของรางวัลอะไรเงี้ยได้เลยเออ
ครับผม อ่า ครับมาครับนี่
มีน้องใหม่คน
เอามา
มา
หนึ่ง
ตอบ
ตอบ
อ้าวมาตอบ
อุ้ย
มาตอบอ่ะ
โอเคค่ะ สำหรับคำถามนะคะวันนี้เราจะสาธิตการทำเมนูอะไรคะ
อ้าวมาตอบอะไร
อ่า
อ่า
ถูกต้องคั่วกลิ้งปลาสลิดนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พิธีกรมอบนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋านะ
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นั่นไงลูกๆมา
อ่าตอนนี้เราก็รางวัลเนี่ยเราก็ได้ออกไปแล้ว
ครับผม
แต่ว่าก็ยังไม่หมดถ้าสมมติใครอยากตอบก็สามารถนะคะเดินมาสะกิดพิธีกรได้เลยเออ
ครับผมในช่วงนี้นะครับช่วงเอ่อเที่ยงแล้วเนาะนั่งทานข้าวนะครับบริเวณริมคลองบางพลีของเรานะครับเดี๋ยวเราตรงทิ้งตรงนี้ไว้สาธิตนะครับแล้วเราจะมีการบรรเลงดนตรีไทยต่อนะให้ท่านฟังนะครับย้อนวันวานนะครับกับบรรยากาศชิลๆที่คลองบางพลีของเรานะครับผมนะเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตนะครับส่งต่อให้บูธของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้สาธิตต่อนะครับและให้ทุกท่านนะครับได้เดินนะครับชิลๆทานอาหารชิลๆนะครับย้อนวันวานด้วยเสียงดนตรีไทยเพราะๆนะครับจากน้องๆโรงเรียนสาธิตบางนาผมขอส่งต่อนะครับขอ
ใช่ ค่ะ อ่าโอเคเลย ให้กับ ค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะขอบคุณนะคะ
ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะครับทุกท่านนะครับ